在你我之间是绵长的长河，是我不能靠近你，而你却又不肯。
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับพี่ฟางช่างเกอนะ วันนี้ก็มีเพลงเพราะๆอีกเพลงหนึ่งมาฝากนะครับ เพลงฟังอบอุ่นอบอุ่นนะครับ ชื่อว่าเพลง zài nǐ wǒ zhī jiān นะครับ ก็แปลว่าระหว่างเธอกับฉันนะครับ เป็นเพลงที่ขับร้องโดย จี้ซิงซิงนะครับ นักร้องหญิงเสียงหวานเลยนะครับ ก็เดี๋ยวข้างในก็ไปฟังดูเนื้อเพลงนะ ความหมายแล้วก็ฟังเสียงเพลงเพราะๆเป็นท่อนๆไปนะครับ จากนั้นเองก็เหมือนเดิมเลยก็จะมีบทเรียนภาษาจีนนะ มาฝากนะครับ แล้วก็ข้ออะไรนะ บทความน่ารักน่ารักนะครับ จากที่ไปดูโตอินหรือว่าไปอ่านข้อมูลในจีนมานะครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กันเนาะในการเรียนภาษาจีนนะครับ อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองไปหาฟังเพลงได้ใน YouTube นะครับ เพลงนี้อาจจะไม่ได้ดังมากนักนะครับ แต่ผมคิดว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นดีนะครับ เสียงนักร้องใสๆ เนื้อเพลงก็ดูเกี่ยวกับความรักเศร้าๆนิดๆ แต่ก็อบอุ่นดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเพลงกันนะครับ เนื้อเพลงก็ไม่เยอะนะครับนะ ก็ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด แปดท่อนนะครับนะ ที่แบ่งไว้นะครับ ก็จะมีสองแผ่นด้วยกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็เข้าไปดูเนื้อเพลงนะครับ แล้วก็ไปดูคำแปลนะครับ กันดีกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่ท่อนแรกเนาะ อัน อันนี้เป็นแผ่นที่สองนะครับ ก็จะมีแปดท่อนเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นสี่ท่อนหลังนะครับ อ่ะ มาดูท่อนแรกกันก่อนนะ ท่อนแรกเลยนะครับ อืม อ๋อ อันนี้มีแผ่นคั่นด้วย <laughs> อืม นะครับ รูปภาพนี้ก็หาได้จาก Pixabay นะครับ รูปภาพสวยๆเยอะแยะเลยนะ อ่า ท่อนแรกนะครับ ก็คือ我读了二十五页，是写给爱情的诗，每一页都反复写着，相爱就是相扶持นะครับ อืม อ่านค่อนข้างยากเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเพลงเพราะๆกันนะครับ
我读了二十五页，是写给爱情的诗。
อ่า มาฟังอีกท่อนกันนะครับ
每一页都反复写着，相爱就是相扶持。
นะครับ ก็ประมาณว่าฉันอ่านผ่านมาแล้ว ยี่สิบห้า แผ่นนะ เป็นบทกวีที่เขียนไว้ให้กับความรัก แต่ละแผ่นนั้นก็ล้วนแล้วแต่เขียนแบบซ้ำไปซ้ำมานะ แล้วก็ความรักนะมันก็เหมือนกับการประคับประคองซึ่งกันและกันนะครับ วอตูเลอนะครับ ตูล่ะ ตูก็คืออ่านเนาะ ตูล่ะ อ่านมาแล้วเท่าไหร่ อาสืออู่เย่อาสืออู่ก็คือ ยี่สิบห้า นะครับ เย่ก็คือหมายถึงแผ่นหรือหน้านะ ก็คืออ่านมาแล้ว ยี่สิบห้า หน้า ยี่สิบห้า แผ่น ชื่อเสียเกยนะ เสียแปลว่าเขียนนะ เขียนให้ใคร อ้ายฉิงเตอซือนะครับ อ้ายฉิงก็คือความรัก ซือนี่ก็หมายถึงบทกวีนะครับ นะ จากนั้นเหมยอีเย่นะครับ ทุกๆแผ่นเลยนะ โตฝานฟู่นะครับ ฝานฟู่แปลว่าซ้ำไปซ้ำมา เสียเจอก็คือเขียนนะ ก็คือเขียนแบบซ้ำไปซ้ำมาคือแบบคิดแล้วคิดอีก เขียนแล้วเขียนอีกอะไรประมาณเนี้ยนะครับ จากนั้นก็คือเสียงอ้ายนะครับ เสียงอ้ายก็คือการรักกันนะ จิ้วซื่อนะก็คืออะไรก็คือเสียงฟูฟูฉือนะครับ ฟูฉือก็คือการประคับประคองซึ่งกันและกันนะครับ รักกันก็ต้องช่วยเหลือกันประคับประคองกันนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะ มาฟังท่อนถัดมากันนะครับ อ่า ท่อนถัดมาก็คือ可最后我总未能等到这故事截止，在某个暗淡的黄昏，慢慢合上了书本。อ่ะ มาฟังเพลงกันนะครับ
可最后，我终未能等到这故事结局。
อ่า ตอนถัดมานะครับ
在某个暗淡的黄昏，慢慢合上了书本。
ตอนนี้ก็ประมาณว่า แต่แล้วในท้ายที่สุดเนี่ย ฉันก็ไม่สามารถรอคอยให้เรื่องราวดำเนินไปถึงจุดสิ้นสุดได้นะครับ ในยามสนธยาที่มืดมนวันหนึ่งนะ ฉันก็ค่อยๆปิดหนังสือนั้นลงนะครับ เขอนะครับ ก็คือเขอซื่อก็คือแต่แล้วนะ แต่แต่ว่านะจุ้ยโฮก็คือท้ายที่สุด วอจงเว่ยเหนิงฉันเว่ยเหนิงก็คือไม่สามารถเว่ยเนี่ยหมายถึงปู้นะฮะก็ความหมายเดียวกันนะ แต่ใช้ต่างกันอันนี้ก็ว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือไม่สามารถไม่สามารถอะไรเติ่งเต้ารอคอยจนถึงเจ้อกู้ซื่อเรื่องราวเหล่านี้เจี๋ยจื่อเจี๋ยจื่อหมายถึงสิ้นสุดนะก็รอไปจนถึงจุดสิ้นสุดไม่ได้ ใจโหมเกอร์นะครับก็คือในช่วง หนึ่งอะไรเงี้ยนะครับอันตั้นแต่หวงหุนหวงหุนนี่หมายถึงยามค่ำสนธยาเนี่ยนะครับอันตันหมายถึงแบบสลัวสลัวมืดๆอะไรเงี้ยนะครับ ในวันหนึ่งที่มันตอนเย็นที่มันมืดๆเนี่ย ฉันก็มั่นม่านนะ ช้าๆนะอย่างช้าๆเหอสร้างเหอสร้างก็คือเอามารวมกันเอามาปิดรวมกันก็คือการปิดหนังสือเหอสร้างแล้วซูเปิ่นก็ปิดหนังสือเล่มนั้นลงนะครับ อ่ะมาฟังท่อนถัดมานะครับท่อนถัดมาก็คือ在你我之间是勉强的折痕是我不能靠近你而你却又不肯อ่ะมาฟังท่อนนี้กันนะครับ
在你我之间是勉强的折痕，是我不能靠近你，而你却又不肯。
อ่าตอนนี้ก็ประมาณว่า ระหว่างเธอกับฉันเนี่ยมันก็เหมือนรอยยับที่แบบยืดยาวนะ ซึ่งฉันไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้เธอได้ แล้วก็เธอเองก็ไม่ยินยอม เช่นเดียวกันนะครับ นะครับใจหนีวอจืเจียนะครับใจหนีวอก็คือที่เธอฉันจืเจียนก็คือระหว่างก็คือระหว่างเธอกับฉันเนี่ย ซื่อ เหมียน เหมียนจางเหมียนช้างนะครับเหมียนจางเหมียนก็คือหมายถึงอะไรที่มันยืดยาวนะแต่เจอเหินเจอเหินนี่หมายถึงรอยยับอะไรเหมือนไม่เข้าใจเหมือนกันแต่หมายว่ามันเป็นอะไรที่แบบ นะเป็นร่องรอยที่ยืดยาวอะไรแบบนี้ ชื่อวอปู้เหนิงเข้าจิ้นหนีนะฮะก็คือเข้าจิ้นเนี่ยนะครับหมายถึงเข้าไปใกล้ๆนะก็คือวอปู้เหนิงก็คือฉันไม่สามารถที่จะเข้าจิ้นหนีเข้าไปใกล้ๆเธอได้ เออนะอีกทั้งนะอีกทั้งหนีเชี่ยโยปุเขินนะเธอเองก็ปุเขินนะเขินนี่หมายว่ายินยอมหรือยินดีหรือว่าเต็มใจอะไรประมาณนั้นนะเธอเองก็ ไม่ค่อยอยากที่จะให้ฉันเข้าใกล้เท่าไหร่ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ นะความรักก็มักจะนะเศร้าๆอย่างนี้แหละฟังท่อนถัดไปกันดีกว่านะครับ ท่อนถัดมานะครับ所以这是否就叫做人生，而你和我总不能成为我们มาฟังตอนนี้กันนะครับ
所以这是否就叫做人生？而你和我终不能成为我们。
นะครับตอนนี้บอกว่า และด้วยเหตุนี้เองหรือเปล่านะที่เขาเรียกว่านี่แหละชีวิตนะครับซึ่งเธอกับฉันเนี่ยในท้ายที่สุด ก็ไม่สามารถที่จะกลายเป็น พวกเราได้นะครับ อ่านะครับ所以นะครับ所以ก็คือดังนั้นนะด้วยเหตุนี้เองเนี่ย这是否เอ๊ะมันใช่ไหมนะนะครับ是否เอ๊ะใช่ไหม是ก็คือใช่否แปลว่าไม่ก็คือเอ๊ะใช่หรือไม่นะอะไรเงี้ยจิ้วจั่วจิ้วเจี้ยวจั่วนะซึ่งก็เรียกได้ว่าจั่วเหรินเซิงทำเป็นชีวิตมนุษย์ก็คือแบบแบบก็นี่แหละชีวิตคนอะชีวิตมนุษย์ก็อย่างนี้แหละอะไรเงี้ยนี่แหละชีวิต c'est la vie นะครับนะประมาณนี้นะฉะนั้นเอ๋อ你和我แล้วก็เธอและฉันนะครับเหอแปลว่าและเนาะ你和我เธอและฉันจง不能ก็คือท้ายสุดแล้วก็ไม่สามารถเฉิงเหวยนะครับเฉิงเหวยก็คือกลายไปเป็นเปลี่ยนไปเป็น我们นะครับพวกเราก็คือเธอและฉันไม่สามารถกลายเป็นพวกเราได้ก็คือไม่สามารถรวมกันไม่สามารถอยู่ด้วยกันไม่สามารถรักกันได้เนาะนะเศร้าอีกแล้ว <laughs> อ่ะงั้นมาฟังท่อนต่อไปกันดีกว่านะครับท่อนถัดมานะอยู่ part หลังแล้วนะครับ อีกสี่ท่อนนะครับก็จะหมดเนื้อเพลงทั้งหมดนะครับอ่ะท่อนถัดมานะครับ可在你我之间在这一座空城是否有人动过心恍惚过眼神มาฟังเพลงท่อนนี้กันนะครับ
可在你我之间，在这一座空城，是否有人动过心，恍惚过眼神？
อ่าตอนนี้ก็คือนะแต่ว่าระหว่างเธอกับฉันเนี่ยในเมืองที่ว่างเปล่าเมืองนี้นะครับเคยใช่ไหมที่รู้สึกว่าใจหวั่นไหวกับใครสักคนนะแล้วก็จนทำให้สายตาเนี่ยมันเหม่อลอยนะครับนะ可在你我之间นะเหมือนเดิมนะ可ก็คือแต่ว่านะ在你我之间ระหว่างเธอกับฉันเนี่ย在这一座空城นะอยู่ที่เนี่ยที่ที่ไหนที่คงเฉิงคือเมืองที่ว่างเปล่าอีจั่วนี่เป็นลักษณะนามนะของเมืองเมืองหนึ่งคือแบบนะเวลามันคนเราไม่พอมันรู้สึกมันว่างๆโล่งๆอะไรเงี้ยนะครับดูโล่งๆไม่มีอะไรนะดูว่างเปล่าอะไรเนี้ยไร้ตัวตนนะซื่อโฟใช่ไหมเคยหรือเปล่าที่โยเหรินมีใครสักคนต้งกัวซินมีใครสักคนที่เคยมาทำให้หัวใจมันหวั่นไหวอะไรเงี้ยนะใจมันเต้นนะต้งนะซินต้งนะก็คือใจมันหวั่นไหวฮวงฮูนะครับหวงฮูนะหมายถึงแบบเหม่อลอยนะเหยียนเสินก็คือจนสายตาเหม่อลอยนะเวลาเวลาเราคิดถึงใครสักคนรักใครสักคนบางครั้งมันก็จะมีอาการเหม่อเม่อเพ้อเพ้ออะไรประมาณนี้นะเป็นสระเออเออนะเออเออ อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอ่ะมาฟังท่อนต่อไปกันนะครับอ่าท่อนถัดมานะบอกว่า可是爱情啊多让人齿疼哎齿冷最后啊还不是只能在岁月里回温นะครับอ่ะมาฟังเพลงกันนะครับ
可是爱情啊，多让人痴冷，最后还不是只能在岁月里回温。
นะครับตอนนี้ก็ประมาณว่าเอ้ซึ่ง แต่ว่าความรักนั้นน่ะมันก็มักทำให้คนหลายคนต้องถูกยิ้มหยันนะซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยก็คง ใช้ได้แค่เวลาแหละในการรักษาหัวใจให้มันกลับมาอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่านะครับ可是爱情啊นะ可是แต่ว่า爱情ความรักนั่นนะนะ ตัวร่างเหลินนะมันทำให้คนหลายๆคนเนี่ยชื่อเหลิงนะแบบต้องถูกหัวเราะยิ้มหยันนะจุยโฮซึ่งท้ายที่สุดเนี่ย หายชื่อจิ อ่าหายปูซื่อจือเหนิงนะซึ่งท้ายสุดก็ นะก็คงได้แค่เนี้ยก็คืออะไรใจ ซุยเย่หลี่นะก็คือช่วงระยะเวลานะครับซุยเย่หลี่มันแบบช่วงเวลาเวลาที่มันผ่านไปอะไรเงี้ยหุย เวินนะครับหุยเวินก็คือกลับมาแบบมีสภาพที่เป็นอุณหภูมิเหมือนเดิมเวินเวินตู้หรืออบอุ่นอะไรเงี้ยนะก็คือ ก็ต้องใช้เวลานะครับเวลาสามารถรักษาทุกสิ่งทุกอย่างได้นะรักษาแผลใจและทำให้เรา ลืมเลือนเรื่องราวต่างๆที่ ไม่เป็นสุขได้อะไรประมาณนี้ ยังไม่จบนะมาฟังท่อนถัดมากันต่อนะครับ อ่าครับสำหรับท่อนถัดมานะ我走过每条街道，风景都是曾相识，都像是我曾经写过关于我们的故事มาฟังเพลงกันนะครับ
我走过每条街道，风景都似曾相识，
มาฟังอีกท่อนนะครับ
都像是我曾经写过关于我们的故事。
อ่านะครับก็ประมาณว่านะฉันเนี่ยได้เดินผ่านไปบนถนนทุกเส้นละทิวทัศน์ต่างๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นที่คุ้นเคยนะครับ นะจนราวกับว่าทิวทัศน์พวกนี้มันเป็นสิ่งที่ฉันเคยเขียนซึ่งเขียนไว้ เกี่ยวกับเรื่องราวของพวกเรานะครับอ่ะ วอโจกัวนะโจแปลว่าไปนะก็คือไปละไปที่ไหนโจกัวเดินไปเดินผ่านไปที่ไหนบ้างเหมยเถียวเจียเต้าเจียเต้าหมายถึงถนนนะฮะเถียวเหมยเถียวทุกๆนะเถียวนี่เป็นลักษณะนามของถนนนะก็คือเดินไปละถนนทุกเส้นเนี่ยเดินผ่านมาหมดแล้วล่ะนะฟงจิงนะฟงจิงหมายถึงทิวทัศน์นะครับทิวทัศน์มันเป็นไงโต ซื่อเฉิงเซียงซือนะก็คือทิวทัศน์พวกเนี้ยเซียงซือนี่หมายถึงว่าเหมือนคุ้นๆนะเหมือนเคยรู้จักเหมือนเคยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือแบบ ไอ้วิวพวกเนี้ยก็เหมือนแบบเคยเจอนะซึ่ง โตเซียงนะซึ่งมันเหมือนกับอะไรเหมือนที่หว่อเฉิงจิงเสียกัวนะฉันที่ฉันเคยเขียนไว้ เขียนไว้ที่ไหนล่ะกวนหยูเกี่ยวกับ หว่อเหมินเต๋อกู้ซื่อเกี่ยวกับเรื่องราวของพวกเรานะครับ แบบว่าเดินไปที่ไหนก็คิดถึงแต่เธออะไรประมาณนี้อ่ะ <laughs> นะครับอ่ะมาฟังอีกท่อนหนึ่งนะครับท่อนสุดท้ายละนะครับ ท่อนนี้ก็คือ到最后我总不能涂抹掉你的名字，只是怪自己太愚笨，无法续写下后文อ่ะมาฟังเพลงกันนะครับ
到最后，我终不能涂抹掉你的名字。
อ่ะอีกท่อนหนึ่งนะครับท่อนหลังนะ
只是怪自己太愚笨，无法去写下后文。
นะครับก็ประมาณว่าจนท้ายที่สุดเนี่ยฉันก็ไม่สามารถที่จะลบเลือนชื่อของเธอออกไปได้นะครับ นะก็คงได้แต่โทษตัวเองอ่ะที่โง่เขลาแล้วก็ไม่สามารถที่จะเขียนอะไรต่อไปจากนี้ได้อีกนะครับอ่ะ เต้าจุ้ยโฮนะครับก็คือจนถึงท้ายที่สุดนะเต้าก็คือถึงนะจุ้ยโฮก็คือท้ายที่สุดเนี่ย หัวจงผู้หนึ่งฉันก็ไม่สามารถ ถูโม่เตี้ยวนะครับก็คือลบออกลบทิ้งนะครับนี่เตมิงจื้อนะชื่อของเธอก็คือท้ายสุดยังไงก็ยังลบชื่อเธอออกไปไม่ได้นะครับ จืดซื่อนะก็คงเพียงแค่กว้ายจื้อจิกว้ายก็แปลว่าโทษนะครับโทษโทษใครโทษจื้อจิก็คือตัวเองโทษตัวเองว่า太愚笨นะครับ愚笨ก็คือโง่นะว่าตัวเองเนี่ยมันโง่นะ แล้วก็อูฝ่านะไม่มีทางเลยนะไม่สามารถที่จะซี่เสียซี่แบบจี้ซี่นะครับก็คือต่อเนื่องนะไม่สามารถที่จะเขียนต่อเนื่องเขียนต่อเนื่องอะไรเสียโฮเหวินก็คือเขียน กรด้านหลังๆหรือเขียนบทกวีด้านหลังๆเขียนเรื่องราวด้านหลังๆด้านท้ายเขียนเรื่องราวต่อความรักของเราต่อไปได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือนะเศร้าจนแบบว่า ทำอะไรต่อไปไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพลงนี้นะครับก็เพลงน่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่นนะครับเอามาฝากกันนะครับ
在你我之间，是勉强的折痕，是我不能靠近而你却又不肯。
มาดูบทเรียนกันดีกว่านะครับ หลังจากฟังเพลงนี้จบแล้วมีอะไรมาฝากกันบ้างนะ เป็นแรงบันดาลใจในการเรียนภาษาจีนกันนะครับอ่ะ มาดูเรื่อง สรรพนามนะครับ 在你我之间นะ มีทั้งคำว่าหนีคำว่าวอนะ เพราะฉะนั้นเอาคำ สรรพนามมาฝากกันนะครับ มีคำว่าวอนะครับวอก็คือฉันนะครับ จากนั้น หนีหนินนะฮะหมายถึงคุณนะครับ คนจีนเนี่ยอาจจะใช้คำว่าหนินบ้าง ใช้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือแสดงความสุภาพอ่อนน้อมนะครับหนีหนินนะครับ หมายถึงคุณนะครับ จากนั้นมีคำว่าทานะครับทานี่หมายถึงเขานะเขาผู้ชาย เขาผู้หญิงหรือหมายถึงมันก็ได้ he she it นะอย่างนั้นเลยนะ แต่ว่าตัวเขียนไม่เหมือนกันนะครับ แต่เสียงเหมือนกันเลย ทาทาทานะครับ จากนั้นถ้าเป็นแบบพหูพจน์หลายๆคนก็มีวอเหมินนะวอเหมินพวกเรานะครับ นะครับ นะแล้วก็ มีนีเหมินนะครับนีเหมินก็คือพวกคุณนะครับง่ายๆนะครับ จากนั้นทาเหมินนะครับทาเหมินสามคันเหมือนกันเลย พวกเขาผู้ชาย พวกเขาผู้หญิงแล้วก็พวกมันนะครับทาเหมินทาเหมินทาเหมินนะ เขียน ไม่เหมือนกันนะครับว่าทานะครับเขาเหมือนเหมือนกันนะ สรุปก็คือเอาเหมือนไปต่อท้ายเนี่ยกลายเป็นพหูพจน์นะฮะ วอเหมินหนีเหมินทาเหมินนะครับ แล้วมีคำนึงคือจานเหมินนะจานเหมินจานเหมินนะแต่ส่วนใหญ่ปกติเขาออกเสียงเป็นจานเหมินนะจานเหมินหมายถึงพวกเรานะครับ เป็นคำที่ได้ยินบ่อยตอนที่ย้ายไปทำงานที่ปักกิ่งนะครับ ไม่อาจจะประมาณว่าคนทางเหนือใช้คำนี้อะไรเงี้ยนะครับ แต่หมายถึงพวกเราเหมือนกันหมายถึงวอเหมินอะไรพวกเนี้ยนะครับ ความหมายเดียวกันนะ จากนั้นก็มีคำว่าเหรินเจียนะเหรินเจียหมายถึงคนอื่นๆนะทาเหรินก็หมายถึงคนอื่นๆเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ยินบ่อย แต่ตอนที่เรียนในตำราเนี่ยคำพวกนี้จะยังไม่ค่อยเจอนะครับในภาษาจีนเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าพอไปใช้ชีวิตอยู่เนี่ยก็จะเจอนะครับว่าเขาใช้คำพวกนี้กัน จากนั้นนะมีคำว่า每个人นะครับ每个人หมายถึงทุกๆคนนะครับ everybody นะ某个人某个人ใครบางคนนะ some somebody นะครับ แล้วก็มีคำว่า任何人นะ任何人ใครก็ตาม anybody อะไรเงี้ยนะครับอ่ะก็ลักษณะนามก็ประมาณนี้นะ เอาคร่าวๆนะหลักๆ ที่ได้ใช้ได้ฟังได้ยินกันบ่อยๆนะครับ อ่ะจากนั้น มาดูของฝากอันถัดมานะครับ ก็คือมีบทความซึ้งๆนะ เพลงมันซึ้งๆ ช่วงนี้จังหวะเศร้าๆเยอะนะ บทความที่เอามาฝากกันวันนี้นะครับ มีสองบทความมาดูบทความแรกกันก่อนนะ เขาบอกว่า以后你遇到的人都是心里装着别人的人，没有人会用全部去爱你。听闻过往十忆九悲，听闻爱情十人九伤อ่ะนะครับ บทความนี้ก็แปลประมาณว่า จริงๆอ่ะนับต่อจากนี้ไปเนี่ยคนที่คุณพบเจอเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ในใจเนี่ยเคยมีคนอื่นมาก่อนแล้วทั้งนั้น ต่อไปจะไม่มีใครหรอกที่จะเอาทั้งหมดของหัวใจเนี่ยมารักคุณ ซึ่งพอได้ยินอย่างนี้นะครับ ถ้านึกถึงเรื่องราวเก่าๆเนี่ยเก้าในสิบล้วนแล้วแต่โศกเศร้า แล้วก็ได้ถ้าได้ยินอย่างนี้นะ คนที่เคยมีความรักเก้าในสิบรับรองได้เลยว่าล้วนแล้วจะต้องเสียใจ อืมนะฟังดูเศร้านะบทความนี้อ่ะมาอีกบทความหนึ่งนะครับ ซึ้งๆนะ อีกบทความหนึ่งอันนี้ยาวหน่อยนะความนี้บอกว่า如果生活中你是一个比较坚强的人，你习惯性对别人说没事，不用管我，那么你就会经常收获一句那你一个人小心点。突然有一个人对你说我不管你怎么能行，然后你就会发现你那颗坚不可摧的心，它突然就软弱下来，它竟然被砸得稀碎了。อ่าอันนี้ก็แปลประมาณว่าว่าถ้าในชีวิตของคุณเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่แบบค่อนข้างเข้มแข็งนะ คุณก็คงแบบคุ้นเคยนะที่จะบอกกับใครต่อใครว่าเฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะแบบนะดูดีดูดีดูเข้มแข็งนะ จากนั้นนะอ่าจากนั้นอ่าและนั่นเองมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณอ่ะได้ได้ยินคำพูดกลับมาบ่อยๆว่าเฮ้ยงั้นเธอตัวคนเดียวก็ระวังนะแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะนะครับแต่แล้วนะครับถ้าจู่ๆมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยมีใครบางคนมาบอกคุณว่าเฮ้ยไม่ให้ฉันห่วงคุณน่ะเหรอไม่ห่วงได้ไงกันน่ะคุณก็จะหลังจากได้ยินประโยคนั้นนะคุณก็จะรู้สึกเลยว่าไอ้หัวใจดวงที่คุณเคยเข้มแข็งนะมันดวงที่มันเข้มแข็งดวงดวงใจที่มันเข้มแข็งมากอ่าดุจดังเหล็กไม่สามารถแตกสลายได้ของคุณดวงนั้นเนี่ยมันได้อ่อนยวบลงในทันใดนะแล้วก็ใจของคุณนั้นก็เหมือนกับถูกทุบสลายจนแหลกละเอียดไม่มีสิ้นดีนะครับเนาะชอบบทความนี้ตรงที่ว่าเอ้ยจริงๆนะบ่อยครั้งบางครั้งเราก็ชอบเสแสร้งชอบอะไรนะสร้างกำแพงสร้างเปลือกนะมาห่อหุ้มตัวเองว่าจริงๆฉันเข้มแข็งนะจริงๆแต่จริงๆข้างในต้องการคนดูแลนะอ่อนแอต้องการคนมาดูแลอะไรวะแต่ไม่กล้าแสดงออก <laughs> นะครับอ่ะก็มาฝากกันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีเวลาวันหลังๆก็จะเอาบทความน่ารักน่ารักพวกเนี้ยนะบทความดีๆหลายๆอย่างเรามาคุยกันแบบละเอียดละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะก็มาถึงท้ายคลิปนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับขอบคุณจริงๆนะครับก็ ไม่รู้จะว่าไงเหมือนกันเนาะก็ฝากกด subscribe นะ กดไลค์กดติดตามนะกดแชร์นะ กดดูให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับนะเพิ่มยอดวิวนะ <laughs> เพิ่มยอด subscribe อะไรประมาณนี้ ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะทั้งๆที่เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนแดนใกล้แดนไกลเพื่อนที่เคยเห็นหน้าไม่เคยเห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าทางออนไลน์นะครับเนาะขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกๆคนมากมายนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
可是爱情啊，多让人痴乱，最后还不是只能在岁月里回温。